สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับการทำพัดลมอัจฉริยะโดยใช้ Micro:bit Smart Home Kit กันนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อรับชมวิดีโอใหม่ๆค่ะ สำหรับโปรเจกต์นี้นะคะ เราจะใช้ Micro:bit Smart Home Kit กันค่ะ และอุปกรณ์ที่จะต้องใช้คือ Micro:bit Sensor Bit ค่ะ Temperature Sensor มอเตอร์และใบพัด แบตเตอรี่ และ OLED Screen ค่ะ อันดับแรกนะคะ ต่อสายเชื่อมต่ออุปกรณ์ไปที่ Temperature Sensor ค่ะ หลังจากนั้นให้ต่อ Temperature Sensor ไปที่ P1 ของ Sensor Bit นะคะ ต่อสายเชื่อมต่ออุปกรณ์ไปที่มอเตอร์ หลังจากนั้นค่ะ ต่อมอเตอร์ไปที่ P2 ของ Sensor Bit นำสายเชื่อมต่ออุปกรณ์นะคะ ต่อไปที่ขั้วตัวเมีย และหลังจากนั้นต่อไปที่ OLED Screen ค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ นำ OLED Screen ต่อไปที่ Sensor Bit Pin ต่อ Micro:bit ไปที่คอมพิวเตอร์โดยใช้ USB Micro B Cable ไปที่เว็บไซต์ makecode.microbit.org และคลิกไปที่ New Project เพื่อเริ่มต้นการลงโปรแกรมค่ะ และเราจะต้องใช้ Smart Home Extension โดย Elecfreaks สำหรับโปรเจกต์นี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ มาลงโปรแกรมกันนะคะ ทำการดาวน์โหลดโค้ดไปที่ Micro:bit และมาดูผลลัพธ์ที่ได้กันค่ะ ใน sample code นี้เมื่อค่าของ temperature มากกว่า 32 เซลเซียส พัดลมนะคะจะทำการเปิดโดยอัตโนมัติค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากติดตาม Cytron Technology เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยค่ะ